สวัสดีค่ะ วันนี้ตื่นแต่เช้าทำกับข้าวนะคะเราจะไปทำบุญนะคะวันนี้ ทำบุญที่ตุลกูวันออกพรรษานะคะ วันนี้ก็เมื่อวานไปซื้อสังฆทานมานะคะก็ นู่นนะคะ ไปทำบุญให้ตา พ่อ ทำบุญให้ญาติที่ตายนะคะแล้วก็คนที่เรารักนะคะ นี่นะคะ ให้ทำบุญให้คนที่เรารัก ก็มาดูสังฆทาน นี่ทำอาหารก็ หลายๆอย่างเนาะ นี่ ทำอาหารเยอะ มีหลายๆอย่างนะคะ แกงไตปลาอะไรเงี้ย อันนั้นก็สังฆทานเรา ข้าวสารก็ สี่สิบกิโลนะคะดิฉันก็จะ แฟนไม่ไป ก็ไปกับพี่คนไทยบอกว่าช่วยหอบ ช่วยหอบข้าวสารให้หน่อยเพราะตัวเราเล็กเนาะ โอ้สี่สิบกิโลแฟนก็ไม่ได้ไปนะไปกับพี่คนไทย แฟนก็ร่วม อนุโมทนาด้วยแล้วเขาซื้อ ข้าวสารให้นะคะแฟนน่ะ ซื้อให้สี่สิบกิโลนะคะ เมื่อวานนี้ ดิฉันก็ยกมือสาธุเขา เพราะดิฉันก็ไปทำบุญให้ ย่าฝรั่งเอ้ยไม่ใช่เออย่าทวดฝรั่งด้วยอะไรด้วย แล้วแต่ เรากรวดน้ำให้เขา นี่นะคะก็รอพี่คนไทยมารับ อันนี้เราก็ทำสังฆทานเองนะคะ หนักมากนี่ มีเอ็มร้อยมีของ พริกอะไรเงี้ย ซอสน้ำปลงน้ำปลาอะไรเงี้ยนะคะ ข้าวสารนะคะ อันนี้ก็กับข้าวก็มีน้ำพริก ปลาร้าปลาร้าบอง ปลาร้าบองซื้อมาจากร้านไทยอะปลาร้า บองไออะไรแมงดานะคะ นี่ รอพี่คนไทยมานะคะนี่ก็บุญโชคบุญโชคมามานี่แม่มาหาแม่มา มาหาแฟนคลับ <laughs> ไม่เราเราไม่มีแฟนคลับ นี่นะคะ เราไม่มีแฟนคลับ ทำ YouTube ก็ ไม่ค่อยมีคนติดตาม คิดว่าเราจะได้เงินค่าโฆษณาติดตามเป็นพันได้ค่าโฆษณาแล้วเอาไปช่วยเหลือโรงพยาบาลสงสัย สงสัยเราก็ไม่ เนาะทำพึ่งหรอกเราไม่เก่งเหมือนคนอื่นเนาะ ทำเล่นๆนะคะ เนี่ย ก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เราทำ YouTube เพื่อถ้าได้เงินอะไรเงี้ยเราก็จะไปช่วย เด็กที่เป็นโรค โรคเออเด็กที่เป็นโรคโรคอะไรโรคมะเร็งนะคะ แล้วก็เด็กผู้ใหญ่นะคะ ถ้าได้ค่าโฆษณาแต่ยังไม่มีคนติดตามเท่าไหร่นะคะ คนอื่นก็ ไปถึงพันแล้วนะคะ ดิฉันก็ยังอยู่เหมือนเดิม คนกดออกกดเข้าเนาะสงสารพวกเราด้วยเนี่ย เนี่ยลูกก็ตาดำๆนี่นะ <laughs> ข้างหน้านี่นะลูกกระตาดำๆนี่นะโอ้ยสงสารนะกดติดตามด้วยนะคะ เนี่ย อืม เนี่ยโอ้ยไปละ ลูกกระตาดำๆฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ดิฉันก็ไม่หวังอะไรเงินก็ YouTube เท่าไหร่ เพราะถ้าได้ก็ดิฉันก็จะเอาไปช่วยเด็กที่เป็นโรค โรคมะเร็งนะคะ อืม ก็ ฝากกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะเนี่ย สงสาร ลูกน้อยตาดำๆ <laughs> ลูกน้อยตาดำๆด้วยนะคะเนี่ย เนี่ยเห็นไหม โอ้ยเนี่ยไปดิคางหน่อยสิลูก เนี่ยเออสงสารหน่อย กดติดตามนะคะ ถ้าไม่ติดตามแล้วเอาออก ไม่ชอบหรืออะไรก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร ก็ดิฉันก็ไม่เอาออกหรอก ก็ ก็ยกมือสาธุ แค่นี้แหละ เราทำเราไม่ได้ หวังเอ่ออะไรนะคะ ถ้าดีก็มีคนติดตามอย่างน้อยถ้าพันหนึ่งพันอะไรก็ได้ค่าโฆษณานะคะ ได้ค่าโฆษณาก็จะเอามาช่วยเด็กที่เป็นโรคมัน โรคเอ่อเด็กที่เป็นโรคเอ้ยไม่ใช่ เด็กที่เป็นเอ่อโรคมะเร็งนะคะ โรงพยาบาลนะคะ วันนี้ตื่นแต่เช้าตีสี่นะคะ ตื่นมาทำกับข้าว ทำกับข้าวนะ ทอดปอเปี๊ยะอะไรเงี้ย รอพี่เดี๋ยวเขาจะมา กี่โมงแล้วนะเขาบอกว่าจะมาเจ็ดโมงครึ่ง เนี่ย ไปทำบุญเขาจัด วันออกพรรษานะคะ ก็จะไปทำบุญให้คนที่เรารัก ปูเออเอย ปู่ย่าตายายเนาะ ที่ที่คนที่เรารัก ไม่ว่าแต่เจ้ากรรมนายเวรอะไรเงี้ย ก็ วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญ พี่คนไทยคนหนึ่งเขาฝากเงินไปห้ายูโรนะคะ ก็ ก็ไปทำบุญนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญให้ทุกคนด้วยนะ ที่มารับชมคลิปนี้นะคะ บุญใหญ่นะคะ เพราะว่าที่ฟินแลนด์ตุลกูก็จัด วันออกพรรษานะคะ ก็เหมือนบ้านเราเนาะบุญใหญ่ก็คือคนร่วมใจไปทำบุญเนาะ นั่นแหละบุญใหญ่ หวังว่าคุณตาคนที่เรารักเขามารับบุญส่วนกุศลวันนี้ ไปตักบาตร ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ